สวัสดีครับก็กลับมาพบพี่อีกครั้งนะครับในเกม Ares Virus นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของการปราบบอส Bone Fletcher นะครับจริงๆเกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วแหละแต่พี่ไม่ค่อยมีเวลาทำซึ่งจะกลับมามีเวลาทำก็ช่วงนี้แหละทำเกมอื่นไปแล้วไง แต่ช่วงนี้มันจะมี Ares Virus สองมาแล้วด้วยไงเราก็ต้องมารีบเคลียร์กันนะเนาะ ถามว่าบอสตัวนี้ปราบยากไหมไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหมาทำเลก็ส้นตีนแล้วเดี๋ยว มันก็ปราบคล้ายๆแบบศัตรูโจมตีระยะไกลอ่ะเหมือนกัน สเต็ปการเล่นเหมือนกันเลยคือศัตรูโจมตีระยะไกลก็จะมีโจมตีสองแบบนะ แบบหนึ่งทีกับสองทีเดี๋ยว แต่ความยากมันจะอยู่ตรงที่ว่ามันจะมีการเรียกลูกน้องมาช่วยนี่แหละ ถ้าไม่มีลูกน้องนี่พี่บอกเลย อุดอุด แต่พอมีลูกน้องมันทำให้เราเล็งยากขึ้นไงเพราะว่ามันต้องหลบไปด้วยยิงไปด้วย ให้ลำบากกูอีกเดียว รวมไปอีโน แม่งไอ้เวน แม่งกูกระตุกหน่อยเดียวจะเล่นกูเลยชิบหาย มา โอ้ยกระสุนหมดเว้ย ล้มไปหนึ่งล้มไปสอง เฮ้ยเหนื่อย อือหือหามาเยอะแยะเหลือเกิน อ้าวเหี้ยกระสุนหมดกูก็ว่าทำไมง้างไม่ออกเหี้ยเฮ้ยแม่งกวนตีน โอ้โหไอ้ส้นตีนมาเยอะเหลือเกิน อือหือเราบับกูหมดด้วยอือหือกวนตีนชิบหาย โอ้ยเฮียมันกระตุกเว้ย ไป โอ้โหกระตุกชิบหาย โอ้ยเหนื่อยเว้ยเดี๋ยว เฮียง อุ้ย อื้อหือ เล่นกระสุนกูหมดเอาหมดเอาเลยเว้ยเฮีย ไกลหมดแล้วเว้ย โอ้ยเมื่อยเดี๋ยว โอ้ยเมื่อย เอ้าเหี้ยยิงวุดอื้อหือ พอเมื่อยแล้วแม่งยิงวืดเลยกู โอ้ยเมื่อยมือเว้ยเดี๋ยว เออล่วงโอ้โหเฮียแม่งเล่นสกูเมื่อยเลยสัส ไปโอ้โหไอ้ห่าแล้วแม่งศพแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย ตายซะไปเออโห ห่าเมื่อย <laughs> หมดไปเท่าไหร่กับมันวันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการล่าบอส Bone Fletcher นะครับ แหมเราได้อะไรบ้างนี่ได้ธนูไฟมาสิบได้ธนูพิษสิบแล้วก็ได้ Reflex Bow Drawing นะครับ เราก็สามารถโอ้โหแม่งอะไรวะ Timber สอง Bullhorn Beef Tendon กูหนึ่งเดี๋ยวค่อยไป craft กันนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปก่อนนะ โอ้โหเมื่อยมือชิบหายบอกตรง โอ้ คือถ้ามันมีตัวเดียวมันจะไม่ยากไงมันก็จะ step เหมือนตัวสู้ระยะไกลแหละแต่คราวนี้พอมันมีลูกน้องมามันเลยต้องแบบวิ่งวนกันเยอะหน่อยแล้วพอดี buff หมดด้วยไง โอ้โหเมื่อยมือเลยกูเดี๋ยว บอกตรงเมื่อยมือชิบหาย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปโบ คลิปล่าบอส Bone Fletcher นะครับพี่ก็จะพยายามไล่ทำไล่บอสเคลียร์ให้หมดนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ